คราวนี้ลบพหุนามเหมือนกันไหมน้องๆครับลบพหุนามเหมือนกันเป๊ะเพียงแต่ว่าระบบความคิดหรือว่าสมองน้องเองเนี่ยจะต้องมีการแบบถามตัวเองให้ดีๆพอดูตัวอย่างกัน นะครับ สมมุติว่า 5x กำลัง4ลบ 9x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 7x บวก1นี่ตั้งมั่วๆนะลบ5x กำลัง4บวก 2x กำลัง3บวก 3x กำลัง2ลบ x ลบ5นะครับ ฟังนะน้องฟังนะทุกคนระบบความคิดอยู่ต้องมีระบบความคิดที่ดีพอคิดแบบนี้ คิดแบบนี้ คือถ้าน้องทำตรงเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเลขนิดนึงให้มันแบบ ไม่ได้ตัดกันเกลี้ยงขนาดนั้นมาตั้งเลขมั่วๆนะครับ เวลาน้องจะคิดให้ดีเรื่องการลบ พหุนาม ถ้าน้องทำตรง วิธีตรงคือง่ายมากน้องก็เปิดวงเล็บไปเลยเนี่ย 5x กำลัง4ลบ 9x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 7x บวก1นี่ลบอยู่หน้าวงเล็บเวลาเปิดเข้าไปเครื่องหมายเปลี่ยนหมด คำว่าเปลี่ยนหมดปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าข้างในคือเปลี่ยนตรงข้ามหมดเลยก็คือลบ 3x กำลัง4 sorry เนี่ยครับเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนแบบตรงข้าม 100% ลบ 3x กำลัง4ลบ 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก x บวก5สิ่งที่สำคัญมากในเรื่องของการลบพหุนามก็คือสติของน้องว่าน้องต้องรอบคอบ5 5ลบ9 2ลบ7 1 5ลบ9 2ลบ7 1ต่อไปลบ ลบ ลบ บวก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 เห็นไหมมันตรงข้ามหมดแล้วที่เหลือน้องคิดเลขเอา แล้วที่เหลือน้องคิดเลขเอาแต่ชีวิตจริงพี่ป๊อปไม่ได้ทำแบบนี้นะพี่ป๊อปมองข้ามช็อตแบบนี้เลย5ลบ3ได้2พี่ป๊อปก็2เห็นปะคือเรามองข้ามช็อตไปเลยอ่ะทุกคนดูต่อ เราคิดอย่างนี้เราก็5อ่ะเราก็คิดละที่เหลือคิดเลขละ5ลบ3ได้2ก็เป็น 2x ยกกำลัง4นะครับ 2x ยกกำลัง4ต่อไปติดลบ9ลบอีก3โอ้โหลบ9ลบอีก3ก็ลบ11ก็ลบ 11x กำลัง3นะครับลบ 11x กำลัง3ต่อไป2ลบอีก3อ่ะลบ3บวกไป2ก็เหลือติดลบ1ก็เป็นลบ x ยกกำลัง2นะครับต่อไปลบ7บวก1ก็ลบ 6x สุดท้าย1บวก5ก็6ครับ นี่คือวิธีการคิดแบบตรงนี่คือตรงมากตรงแบบตรงตรงแต่ถ้าน้องบอกว่าพี่ป๊อปอยากจะลัดหรือตัดขั้นตอนน้องมองแบบนี้น้องมองแบบนี้ดูนะ5ลบ3เหลือ2ได้ 2x กำลัง4ต่อไปลบ9ลบ อีก2นะเราต้องมองตัวเหมือนกันก่อนนะลบ9ลบอีก2ก็ลบ11นี่ลบ 11x กำลัง3ต่อไป2ลบ3 2ลบด้วย3ไม่พอได้ติดลบ1ก็ลบ 1x กำลัง2ต่อไปลบ7ลบลบ1ลบ7ลบลบ1คือลบ7บวก1ได้ลบ6ก็ลบ 6x สุดท้าย1ลบลบ5คือ1บวก5ได้6ได้6จบเห็นไหมครับน้องๆว่าถ้าน้องมองเกมนี้เป็นมันจะง่ายมาก มันจะง่ายมากนะครับอ่ะอย่าพึ่งนะอย่างที่พี่ป๊อปบอกพวกเราในคราวที่แล้วว่าเวลาพี่ป๊อปฝึกเด็กๆเราฝึกแบบ ไม่รู้อะเราฝึกแบบมากมายมหาศาลนะน้องๆเราฝึกแบบบ้าบอฝึกแบบบ้าคลั่งอะทุกคนดู ไขความลับให้เลยนะลูกศิษย์พี่ป๊อปที่คิดเลขเร็วๆทั้งหลายเนี่ยคือเราจับ train เลยนะ จับ train เลยต่อให้วิดีโอเราก็ train นี่ขั้นแรกต้องทำอย่างนี้เท่านี้2ต้องทำอย่างนี้เท่านี้3ต้องทำอย่างนี้เท่านี้ต้องทำตามนั้นเลยถ้าไม่ทำตามนั้นน้องไม่มีทางเก่งน้องทำตามพี่ป๊อปบอกนะครับอ่ะฟัง เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากคิดเก่งน้องอยากคิดเก่งน้องฝึกตรงนี้